ขอสไลด์ด้วยค่ะ เรียนท่านประธานนะคะวันนี้ดิฉันมาอภิปรายเรื่องการรับทราบรายงานผู้ตรวจการแผ่นดินประจำปีงบประมาณ 2565 และรายงานผู้สอบบัญชีและรายงานการเงินของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินประจำปีสิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2565 ค่ะ สไลด์ถัดไปค่ะ ดิฉันเข้าใจนะคะว่าปัญหาความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรมของประชาชนชาวไทยที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานของหน่วยงานรัฐหรือเจ้าหน้าที่รัฐยังมีอยู่มากค่ะท่านแม้แต่ตัวฉันเองนะคะตัวดิฉันเองนะคะก็ยังได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนในเขตของดิฉันและนอกเขตอยู่อย่างสม่ำเสมอประกอบกับทุกวันนี้ประชาชนมีความตื่นรู้ถึงสิทธิและเสรีภาพของตนเองมากยิ่งขึ้นค่ะดิฉันจึงไม่แปลกใจค่ะที่จำนวนเรื่องร้องเรียนในปี 2565 ที่ประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนได้ร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินจะมีสูงถึง 3,059 เรื่องซึ่งเมื่อนำไปรวมกับเรื่องร้องเรียนที่ค้างพิจารณามาตั้งแต่ปี 2564 แล้วจะพบว่ามีเรื่องร้องเรียนที่ผู้ตรวจการแผ่นดินจะต้องพิจารณามากถึง 5,250 เรื่องค่ะแต่เมื่อไปดูตัวเลขผลการดำเนินการเรื่องร้องเรียนของผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะท่านดิฉันกลับพบว่าผู้ตรวจการแผ่นดินได้ดำเนินงานเสร็จไปแล้วเพียง 2,839 เรื่องเท่านั้นซึ่งคิดเป็น 54.08% ค่ะของเรื่องร้องเรียนที่ต้องพิจารณาทั้งหมดส่วนที่เหลืออีก 2,411 เรื่องหรือคิดเป็น 45.92% ให้ยกไปดำเนินการในปี 2566 ค่ะจำนวนเรื่องร้องเรียนเหล่านี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขประจำปีแต่คือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรมจำนวนไม่ต่ำกว่า 2,411 คนยังคงไม่ได้รับการดำเนินเยียวยาหรือแก้ไขปัญหาหรือได้รับความเป็นธรรมจากความทุกข์ร้อนของพวกเขาเขามาขอร้องให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นที่พึ่งแต่สิ่งที่พวกเขากลับได้รับคือให้ยกไปดำเนินการในปี 2566 แทนดิฉันจึงอยากฝากประเด็นนี้ผ่านท่านประธานไปถึงผู้ตรวจการแผ่นดินให้เร่งดำเนินพิจารณาเรื่องร้องเรียนของพี่น้องประชาชนให้ได้รับการแก้ไขปัญหาโดยเร็วค่ะท่านประธานโดยครั้งที่แล้วดิฉันก็ได้ยกตัวอย่างจากพลเรือนในเขตของดิฉันนะคะที่มีได้รับผลกระทบนะคะจากการสลายการชุมนุมนะคะปี 2553 จนปัจจุบันนี้นะคะก็ยังไม่มีความคืบหน้าหรือการอัปเดตถึงกรณีดังกล่าวซึ่งผู้ร้องเรียนก็ยังคงทวงถามจากดิฉันนะคะหน้าถัดไปนะคะดิฉันขออนุญาตสไลด์ถัดไปค่ะ นอกจากประเด็นเรื่องร้องเรียนที่ยกให้ไปดำเนินการในปี 2566 ตามที่กล่าวมาแล้ว ดิฉันยังได้ไปค้นคว้าสถิติจำนวนเรื่องร้องเรียนที่ค้างพิจารณาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2561 เป็นต้นมา จากข้อมูลจะพบว่ามีแนวโน้มเป็นอย่างมากที่เรื่องร้องเรียนที่ค้างพิจารณาของผู้ตรวจการแผ่นดินจะเพิ่มสูงขึ้นนะคะในทุกๆปีอันอาจจะทำให้ปัญหานี้กลายเป็นปัญหาดินพอกหางหมูค่ะท่านประธานที่นับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นดิฉันจึงอยากฝากประเด็นนี้ผ่านท่านประธานไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินให้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหานี้เพื่อให้ประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมได้รับการเยียวยาแก้ไขปัญหาหรือความเป็นธรรมโดยเร็วค่ะขอสไลด์ถัดไปค่ะ ในหัวข้อถัดไปที่ฉันจะอภิปรายในวันนี้คือข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนที่ดำเนินการแล้วเสร็จโดยมากเป็นเรื่องที่ห้ามรับไว้พิจารณาของผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะมีอำนาจหน้าที่ที่สำคัญตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินพ.ศ. 2560 มาตรา 22 และมาตรา 23 ค่ะตามกฎหมายฉบับนี้ที่บัญญัติเรื่องที่ห้ามไม่ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินรับไว้ตาม 37 ในส่วนนี้ดิฉันขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะคะเนื่องจากข้อจำกัดทางเวลาค่ะโดยจากรายงานผู้ตรวจการแผ่นดินฉบับนี้พบว่าในปีงบประมาณ 2565 ได้ดำเนินการร้องเรียนแล้วเสร็จทั้งสิ้นนะคะ 2,839 เรื่องแต่เมื่อได้ไปดูในเนื้อหาของเรื่องร้องเรียนที่ได้ดำเนินการแล้วเสร็จแล้วโดยส่วนใหญ่กลับปรากฏว่าเป็นเรื่องตามมาตรา 37 หรือเป็นเรื่องที่ห้ามรับไว้พิจารณาถึง 2,565 เรื่องหรือคิดเป็น 90.35% ค่ะท่านประธานของเรื่องร้องเรียนที่ได้รับการพิจารณาแล้วเสร็จทั้งหมดจากตัวเลขนี้ย่อมแสดงให้เห็นว่าผู้ตรวจการแผ่นดินได้ทุ่มเททรัพยากรที่มาจากเงินภาษีน้ำพักน้ำแรงของพี่น้องประชาชนไปใช้ในการพิจารณาเรื่องที่ต้องห้ามไม่ให้พิจารณาดิฉันคิดว่าหากเรานำทรัพยากรเหล่านี้ไปมุ่งที่เรื่องที่อยู่ภายใต้ขอบเขตอำนาจของผู้ตรวจการแล้วจะมีประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือได้รับความไม่เป็นธรรมได้รับการเยียวยาแก้ไขปัญหาและได้รับความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันค่ะดิฉันคิดว่าหากปล่อยให้มีการดำเนินการเช่นนี้ต่อไปก็จะส่งผลให้เกิดปัญหาหลายประการตามมาค่ะเช่นเรื่องร้องเรียนที่ค้างพิจารณามีจำนวนมากยิ่งขึ้น 2. เรื่องร้องเรียนที่อยู่ในขอบเขตอำนาจกลับไม่ได้รับการพิจารณาโดยเร็วส่งผลให้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนหรือได้รับความไม่เป็นธรรมต้องทนทุกข์จากความเดือดร้อนยิ่งกว่าที่ควรและการใช้จ่ายงบประมาณที่ไม่เกิดผลประโยชน์สูงสุดค่ะหรือไม่ถึงเป้า KPI นั่นเองนะคะดิฉันคิดว่าปัญหานี้น่าจะเป็นที่ ที่มาของปัญหาจากที่ประชาชนอาจจะไม่เข้าใจถึงขอบเขตอำนาจหน้าที่หรือไม่มีการประชาสัมพันธ์นะคะอย่างชัดเจนให้กับพี่น้องประชาชนถึงขั้นตอนตามกฎหมายที่ประชาชนต้องดำเนินการก่อนยื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ตรวจการปัญหาต่างๆเหล่านี้ดิฉันเชื่อว่าสามารถแก้ไขได้ด้วยกระบวนการคัดกรองก่อนที่ประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือความไม่เป็นธรรมจะยื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งดิฉันจะนำเสนอในส่วนถัดไปขอสไลด์ถัดไปค่ะ ดิฉันได้ไปทดลองใช้นะคะระบบการร้องเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตของผู้ตรวจการแผ่นดินประเทศนิวซีแลนด์ค่ะท่านซึ่งเป็นประเทศที่มีความโปร่งใสนะคะอันดับหนึ่งของโลกนะคะจาก CPI จากข้อมูลของ CPI นะคะในปี 2565 ที่ผ่านมาจากการทดลองใช้ระบบดังกล่าวนะคะดิฉันจึงมีข้อเสนอแนะให้ผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะท่านสามารถนำไปปรับใช้ได้ดังนี้ค่ะ 1. ต้องมีกระบวนการคัดกรองก่อนที่ประชาชนจะยื่นเรื่องร้องเรียนโดยอธิบายถึงขอบเขตอำนาจว่าเรื่องใดที่อยู่ในขอบเขตอำนาจและเรื่องใดที่ไม่ได้อยู่ในขอบเขตอำนาจนะท่านรวมถึงขั้นตอนการดำเนินการให้ชัดเจนว่าประชาชนต้องไปดำเนินการใดๆก่อนทำเรื่องร้องเรียนหรือไม่ 2. ให้คำแนะนำค่ะ โดยต้องมีทั้งตัวอักษรภาพและเสียงประกอบด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายไม่ใช่ภาษากฎหมายเพื่อให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าใจต้องสะดวกในการเข้าถึงของประชาชนมีความเชื่อมโยงกับจุดบริการให้คำปรึกษาหรือทำเรื่องร้องเรียนนั้นค่ะ 3. ในกรณีที่เรื่องใดไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินต้องมีการอธิบายให้ประชาชนเข้าใจและแจ้งให้ไปใช้สิทธิ์ต่อใครหรือหน่วยงานใดเพื่อให้ประชาชนได้รับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนได้อย่างรวดเร็วถูกต้องตามกระบวนการค่ะ 4. ขั้นตอนการอธิบายเขียนเรื่องร้องเรียนเป็นลำดับขั้นตอนค่ะพร้อมทั้งให้ข้อเสนอและคำอธิบายแก่ประชาชนเพื่อลดข้อผิดพลาดลงค่ะท่าน 5. มีเจ้าหน้าที่ที่พร้อมให้ความรู้คำอธิบายและคำแนะนำในการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับการทำเรื่องร้องเรียนแก่ประชาชนด้วยความเต็มใจความใส่ใจเพื่อประชาชนได้เข้าใจลดข้อผิดพลาดลงและเป็นกระบวนการกลั่นกรองเรื่องร้องเรียนก่อนที่จะเข้าสู่ระบบมีระบบคัดกรอง 6 ขออภัยค่ะมีระบบคัดกรองที่สามารถตรวจสอบได้ว่าเรื่องร้องเรียนใดที่ผู้ตรวจการได้เคยพิจารณาไว้แล้วเพื่อที่ให้เจ้าหน้าที่และประชาชนสามารถตรวจสอบและก่อนยื่นเรื่องร้องเรียนดิฉันเข้าใจว่าทุกวันนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ดำเนินการเรื่องต่างๆเหล่านี้แล้วบางข้อแต่ยังขาดความเชื่อมโยงและขาดประสิทธิภาพอย่างเต็มที่ดิฉันจึงขอนำเสนอผ่าน ท่านประธานไปยังผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อให้นำข้อเสนอเหล่านี้ไปเป็นแนวทางการพัฒนาการคัดกรองและรับเรื่องร้องเรียนต่อไปในอนาคตขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ